สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับสู่ Lifestyle by พรนะคะวันนี้ก็มีประเด็นนะคะตามติดคดีของน้องชมพู่กันอีกวันหนึ่งนะคะวันนี้ก็มีหัวข้อเรื่องนะหมอปลาจัดหนักฉะหมอผีเพ้อเจ้อนะคะยายหลงป่าไม่เกี่ยวกับลุงพลปักธูปกลับหัวนะคะนี่เป็นประเด็นเราก็มาฟังรายละเอียดกันเลยนะคะพี่ๆน้องๆค่ะ เมื่อวันที่ 11 สิงหาคมนะคะพ.ศ. 2563 นะทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้พูดคุยกับนางทินนะคะเชื้อคมตาอายุ 60 ปีนะคะชาวบ้านกกตูมที่ไปหาเห็ดแล้วหลงป่านะคะ ถึงกรณีหมอธรรมที่ระบุว่าสาเหตุที่หลงป่าเกิดจากการที่ลุงพลนะคะปักธูปกลับหัวว่างั้นนะคะ นางทินได้กล่าวว่าตนมองว่าการหลงป่าเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะขณะนั้นฝนตกหนักประกอบกับ ไม่คุ้นชินกับสภาพป่าและความมืดด้วยนะคะทำให้ตนหาทางกลับไม่ได้จึงไม่เชื่อว่าจะเกี่ยวข้องกับการปักธูปกลับหัวของลุงพลนะคะ ทั้งนี้ตนไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของบ้านกกกอกและครอบครัวของลุงพลหรือว่าครอบครัวของน้องชมพู่นะคะ ก็ไม่ได้เป็นญาติอะไรไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเป็นไปไม่ได้ที่เรื่องดังกล่าวจะมาเกี่ยวข้องกับตนดังนั้นขอวอนไปถึงคนที่นำเรื่องตนไปเชื่อมโยงขอให้หยุดได้แล้วนะคะเพราะตนรู้สึกไม่สบายใจส่วนกรณีปลาส้มนะคะ ตนก็ไม่ทราบว่าหายไปได้อย่างไรก็ขอให้หาเจอไวๆนะคะ ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้พูดคุยกับนางกรมนะคะปู่ฝ้ายผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านกกกอกต่อกรณีที่หมอธรรมระบุว่าสาเหตุที่นางทินชาวบ้านกกตูม ที่ไปหาเห็ดแล้วหลงป่าเกิดจากการที่ลุงพลนะคะปักธูปกลับหัวนั้นไม่เชื่อว่าจะเกี่ยวข้องกันนะคะเรื่องของกกตูมก็เป็นเรื่องของกกตูมไม่เกี่ยวกับกกกอกนะคะซึ่งตนมองว่าสาเหตุที่นางทินหาย ก็เกิดจากการหลงป่าธรรมดาเพราะด้วยสภาพอากาศฝนตก และสภาพพื้นที่ที่มืดนะคะคนที่ไม่คุ้นชินพื้นที่ก็อาจจะหลงป่าได้ ดังนั้นอย่านำเรื่องการหลงป่ามาเชื่อมโยงกับเรื่องการปักธูปกลับหัวของลุงพลนะคะอาจทำให้ชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านเกิดความไม่สบายใจอีกทั้งเรื่องของลุงพล เมื่อมีการขึ้นไปขอขมาแล้วนะคะ ก็ถือว่าจบกันไปอย่ามารื้อฟื้นหรือนำเรื่องเชื่อมโยงกับเรื่องอื่น ส่วนกรณีเจ้าป่าส้มที่ออกมาตามหายายทินกับชาวบ้านแล้วหายไปนั้นยายกรมกล่าวว่า หมาหลงก็เป็นเรื่องของหมาแม้แต่คนก็ยังหลง ไม่เชื่อว่าเกี่ยวข้องกับสิ่งอาถรรพ์ลี้ลับนะคะ ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเดินทางไปคุยกับหมอปลานะคะมือปราบสัมภเวสีเปิดเผยว่า กรณีที่เกิดขึ้น ตนขอยืนยันว่าการที่นางทินหายตัวไปไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่ตนบอกให้ลุงพลปักธูป9ดอกกลับหัวนะคะ จึงอยากชี้แจงว่าการที่บุคคล บางจำพวกพยายาม โยงประเด็นว่าการปักธูปกลับหัวเกี่ยวข้องกับอาถรรพ์ตนคิดว่าเป็นเรื่องที่เพ้อเจ้อนะคะอย่ามาทำเรื่องเพื่อ อยากเกาะกระแส อย่าพยายามทำให้เป็นประเด็นนะคะจากหมอปลานะคะก็ได้พูดไว้นะคะ เพราะคนเดินหลงป่าจะไปเกี่ยวข้องกับอาถรรพ์ได้อย่างไรความจริงแล้วเกี่ยวกับเรื่องความมืดหลงทิศทางมากกว่าไหม ซึ่งหากจะเชื่อมโยงให้เป็นประเด็นเรื่องอาถรรพ์ได้อีกหน่อยก็คงจะเชื่อมโยงประเด็นอื่นได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นหมาคลอดลูก5ขาหรือคนในหมู่บ้านล้มป่วยก็จะคิดว่าเกิดจากการปักธูปกลับหัว ดังนั้นตนจึงอยากให้ทุกคนลองไตร่ตรองดูใหม่นะคะ อีกทั้งตนขอยืนยันว่าการที่ลุงพล ปักธูปกลับหัวนั้นเสมือนว่าขอให้สิ่งไม่ดีย้อนกลับไปหาบุคคลที่ทำร้ายชมพู่หรือคนคิดไม่ดีกับชมพู่ถ้าคนไหนที่ไม่ได้มีส่วนร่วมเกี่ยวกับเรื่องการตายของน้องชมพู่ก็ไม่ต้องมาเดือดร้อนหรือกลัวอะไรทั้งนั้นตนคิดว่าถ้าจะเกิดอาถรรพ์อะไรไม่ดีจริงก็ต้องเกิดกับตัวหมอปลาหรือไม่ก็ลุงพลนานแล้วนะคะทุกวันนี้หมอปลาก็สุขสบายลุงพลก็มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วแบบนี้จะเกิดอาถรรพ์ได้อย่างไรนะคะนี่ก็เป็นคำพูดของหมอปลานะคะได้พูดนะคะได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะคะขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากอมรินทร์ทีวีนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่จะนำมาเสนอให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะคะขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ